มาดูการแข่งขันงัดข้อชิงแชมป์ระหว่างฝั่งตะวันออกกับฝั่งตะวันตกนะครับ เป็นการเจอกันระหว่างเดวอน vs เดนิสนะครับผมมาครับ ไปครับ ยังไงครับ เปิดมาแบบนี้ครับ โอ้เดวอนใช้เทคนิคการโยกครับ โยกครับ โยกมันเข้าไปครับ โยกมันเข้าไป โยกมันเข้าไปให้หลุดโลกครับ โยกครับโยกย้ำย้ำโยกซ้ำๆครับ ยังไงครับ โอ้เดนิสพยายามที่จะต้านทานเอาไว้ เดนิสจะต้านทานได้หรือไม่ครับ เดวอนโยกเข้าไปครับ โยกกดลงมา โยกกดลงมา โยกกดลงไปครับ โยกย้ำๆครับ แล้วขึ้นบนครับ เดวอนขึ้นบนฮะ ทีนี้เริ่มใช้แรงจากท่อนตัวครับ ดึงลงไปครับ กดลงไปครับ โอ้เดนิสจะต้านทานไว้ได้หรือไม่อย่างไรครับ กดลงมาครับ เรียบร้อยครับผม ฮะ ยกแรกยกที่หนึ่งครับ แหมเอา 5 รอบที่ดีที่สุดนะครับ รอบแรกก็เป็นเดวอนที่ได้ไปฮะ นี่คือรายการ East vs West นะครับ นักกีฬาที่ดีที่สุดฝั่งตะวันออกเจอกับนักกีฬาที่ดีที่สุดในฝั่งตะวันตกนะครับ มาครับ นี่ฮะดูภาพช้าครับ นี่คือจังหวะที่เดวอนจะปิดบัญชีนะครับ กดลงมาแบบดึงลงไปเลยครับ หลังจากที่ทำลายกำลังทำลายจังหวะของทางด้านของเดนิสไปแล้วนะฮะโดยการโยกนะครับ นี่ฮะ มาดูอีกครั้งครับ กดลงไปครับ ตูมเดียวครับ มาต่อกันยกที่ 2 ครับ round two ว่าจะเป็นยังไงครับ ตอนนี้เป็นการสลับตำแหน่งในการยืนนะครับ เป็นเดนิสอยู่ฝั่งซ้าย เดวอนอยู่ฝั่งขวาครับ มาโอ้ เรียบร้อยครับ เธอไปไม่ลาสักคำไม่ทันได้เตรียมใจเลยครับผมจังหวะนี้ครับ ว่าแต่นี่เดนิสหายเหนื่อยจากรอบแรกหรือยังครับผม แม่ ใช้แบบเทคนิคแบบกดอย่างรวดเร็วนะครับ ดูครับตู้มเดียวครับ จอดเลยครับไปเลยครับ แม่ครับ ไม่ต้องตั้งตัวไม่ต้องเตรียมใจกันเลยครับผมจังหวะนี้ครับ เรียบร้อยครับ finish him กันเลยทีเดียวอ่ะมาครับรอบที่ 3 ครับ เปลี่ยนฝั่งยืนครับ 2-0 ครับ มาครับ เอา นี่เริ่มเปิดโดยการที่มือเปล่าก่อนนะครับ แล้วก็หลุดครับ ปกติครับรุ่นใหญ่ ๆ แบบนี้มือเปล่านี่จับกันไม่อยู่อยู่แล้วนะครับ ยังไงก็หลุดครับ มันต้องใช้สายรัดครับ มันต้องใช้สายรัดครับ มาครับไปครับ รอบที่ 3 ครับ อ่ะมาครับ เดวอนบอกว่าพร้อมหรือเปล่าไอ้ลูกชายมาครับ โยกครับ โยก โยก เอาโยกครับ เดนิสยังไงครับ เดนิส เดนิสได้แต่ต้านทานรอรับครับ เดนิสเป็นฝ่ายรับอย่างเดียวครับ เดวอนนี่ฝ่ายรุกเลยครับผมจังหวะนี้ครับ ไปครับ กดลงไป เอาโยกเข้าไป เอาโยกนะโยกอย่างกับคันโยก โยกอย่างกับคันเร่งโยกกับอย่างกับโช้คครับไปครับ มาครับ เรียบร้อยครับ ตูมครับ โอ้โห ไร้ข้อกังขากันเลยทีเดียวครับแหมขอจับมือกันเลยครับนี่ครับสปิริตนักกีฬาครับ โอ้โห สุดจะต้านทานครับ สุดจะทานทนครับ เทคนิคแบบนี้ครับ แม่ถึงกับชาบูครับ ผู้ชมถึงกับชาบู ยังไงครับ มีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าฮะ เหมือนว่าตำแหน่งสุดท้ายที่ทางด้านเดนิสจะปิดบัญชีเหมือน2มันจะออกมาครับก็เลยต้องเอากันใหม่ครับรอบที่3กันอีกครั้งครับแหม ทำกันใหม่ครับเมื่อสักครู่นี้ศอกหลุดซะก่อนนะศอกเดนิสหลุดนะครับหลุดก่อนนะครับ มาครับ เอาไหมครับก็กดลงไปครับออกแรงปืดเดียวครับไม่ได้ครับเดนิสยังต้านทานอยู่ปืดเอาโยกอีกแล้วครับ แหมผู้ชมก็มาดูการโยกครับเอาโยกครับค่อยๆโยกค่อยๆนวดครับนวดเข้าไปครับนวดเข้าไปมันจะทนได้ไหวยังไงครับดูหน้าตาเดนิสครับดูหน้าตาเดนิสโอเดนิสเหมือนจะเจ็บครับ แหมโยกแบบนี้ครับเดวอนโยกครับโยกไม่หยุดไม่หยุดโยกครับอ่ะแล้วก็หยุดแล้วก็กดครับกดลงไปครับ แหมมันจะไปรอดได้ยังไงครับแบบนี้คือโอ้โห แรงมันก็หมดครับ ยังไงครับ โอ้ศอกเดนิสเหมือนจะเลื่อนครับ ระวังครับ ระวังครับ ยังไงครับมาครับจะถึงแล้วอีกนิดครับแปะครับเรียบร้อยครับ ครับ ก็ได้แต้มที่3ไปโดยไม่มีข้อกังขานะครับผมจังหวะนี้ครับ นี่ฮะก็คือ5รอบครับเอา3รอบที่ดีที่สุดนะซึ่งทางด้านของเดวอนได้ไปก่อนครับ3แต้มครับ 3-0 เลยทีเดียวครับเดวอนเป็นฝ่ายชนะครับ East vs West นะครับ แล้วก็รู้สึกว่าจะได้เข็มขัดแชมป์โลกของรายการนี้ไปด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ